สวัสดีครับ ผมนายนราพัฒน์พุทธทาสนักศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ แขนงวิชาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมราช คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาวิชาการพัฒนาทักษะและประสบการณ์วิชาชีพสำหรับผู้นำทางการศึกษา ผู้นำหรือผู้บริหารที่จะนำพาองค์กรให้ประสบความสำเร็จได้นั้น จะต้องมีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในการบริหารได้อย่างไร และมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นภายในองค์กรได้อย่างไร และวันนี้ผมได้รับเกียรติจากผู้นำที่มากด้วยประสบการณ์ความรู้ความสามารถจะมาถ่ายทอด ประสบการณ์ให้พวกเราได้รับชมในวันนี้ ท่านผู้นั้นคือท่านพระครูวรกิจพิพัฒน์ เจ้าอาวาสวัดบ้านค้ออำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญรับชมเลยครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร
ก่อนอื่นอยากเรียนถามพระคุณเจ้าก่อนว่าพระคุณเจ้าบวชมาได้กี่พรรษาแล้วครับ
บวชมาได้สี่สิบพรรษา
สี่สิบพรรษานี่ถือว่าเป็นระยะวิธีเวลาที่ยาวนานมากพอสมควรนะครับ
ถูกต้องเจริญ
ครับแล้ว อยากทราบในเรื่องของระดับการศึกษาคุณวุฒิที่พระคุณเจ้าได้ศึกษามาทางโลกระดับการศึกษาสูงสุดพระคุณเจ้าจบการศึกษาสูงสุดระดับไหน
จบปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตจบจากมหาวิทยาลัย สาขาบริหารการศึกษา
ครับระดับปริญญาโทก็คือทางทางโลกนะครับ แล้ว พระคุณเจ้านี่เป็นผู้บริหารมาเป็นระยะเวลากี่ปีแล้วครับ
เก้าปีที่บริหารโรงเรียนพระปริยัติสโมสรมา แล้วก็ มีการบริหารไป ตามแบบ โรงเรียนพระปริยัติธรรมนี่ก็ต้องมีการ ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมพระวินัยด้วยในการบริหารเพื่อให้นักเรียนทั้งหลายที่ที่มาเข้าโรงเรียนให้มี
ครับ
ระเบียบวินัยในทางพระพุทธศาสนา
ครับ
และก็ บริหารในตำบลอีกด้วยและก็เป็นเจ้าคณะตำบลบอน
ครับก็คือพระคุณเจ้านี่ดำรงตำแหน่งผู้บริหารทั้งสองตำแหน่ง
ทั้งสองตำบล
คือตำแหน่งแรกคือเป็นผู้บริหารโรงเรียนพระปริยัติธรรมตำแหน่งที่สองคือเป็น เจ้าคณะตำบลบอนด้วย
อาจจะ
อ๋อก็คือเป็นผู้บริหารสองตำแหน่งด้วยครับแล้วก็โรงเรียนที่พระคุณเจ้าบริหารอยู่ในขณะนี้เป็นโรงเรียนขนาดไหนมีจำนวนนักเรียนและบุคลากรเท่าไหร่ครับ
เป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีบุคลากรเจ็ดท่านและก็มีนักเรียนเนี่ย ร้อยท่าน
ครับอืม แล้ว ปัจจุบัน ที่พระคุณเจ้าได้บริหารมามีผลงานตัวไหนที่พระคุณเจ้าภาคภูมิใจ อยากให้พระคุณเจ้ายกตัวอย่างให้ฟังสักสองสามตัวอย่าง
สิ่งที่ภาคภูมิใจที่การบริหารโรงเรียนสมัยที่มา บริหารโรงเรียนครั้งแรกก็เป็น
ครับ
นักเรียนก็ มีน้อยมากไม่มีสองสามรูป
ครับ
เมื่อมา มาบริหารได้แล้ว ก็มีนักเรียนเพิ่มขึ้น หลายร้อยรูปก็ถือว่าเป็นการบริหารให้สำเร็จ
ครับ
ตามประสงค์ที่ตั้งใจไว้
ครับ
แล้วก็อีกแบบที่สองนี่ก็คือได้มีการสร้างโรงเรียน
ครับ
การกุศลของวัด
ครับ
เพื่อว่าจะเปิดสอน พระภิกษุสามเณรมาร่วมพร้อมกับฆราวาสทั้งหลายเนี่ยแหละ
ครับ
ร่วมกันและก็สอนตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หก
ครับ
มม สาม
ครับอ๋อแสดงว่า
แต่แต่มีความคิดที่จะขยายโอกาสไปถ้ามีนักเรียน
ครับ อ๋อครับ
ขยายไปถึงม หก
อ๋อครับก็คือผลงานสองอย่างที่พระคุณเจ้าภาคภูมิใจคือเรื่องแรกคือไปบริหารโรงเรียนครั้งแรกมีนักเรียนแค่ สี่สิบสาม รูป
ถูกต้อง
ปัจจุบันเพิ่มเป็นตั้งร้อยรูป
ครับ
นะครับโอ้ถือว่าเพิ่มขึ้นในระยะที่เวลาที่รวดเร็วมากครับอีกอย่างที่สองคือการสร้างอาคารเรียนที่อยู่ข้างหลังเรานี้นะครับซึ่งจะเปิดสอนใน
จะเรียน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เร็วๆนี้ นะครับแล้วก็จะเปิดสอนในระดับม หนึ่ง ถึงม สาม ครับผม โอ้ถือว่าแล้วก็มีโอกาสที่จะขยายถึงม หก อีกใช่ไหมครับ
มีโอกาสที่ขยายถึงม
โอ้ครับ
หก
ครับ เอ่อ ที่พระคุณเจ้าได้บริหารมามีปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียน ปัญหาอะไรที่ เกิดขึ้นบ่อยๆแล้วก็พระคุณเจ้าได้ใช้วิธีการแก้ไขแนวทางแก้ไขยังไงครับ
ก็ปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยมาก
ครับ
เรียนที่ อาตมาที่นำไปเรียนเป็นนักเรียนพิเศษ
ครับ
แล้วก็ว่าโรงเรียนที่เขาในประเทศออกจากโรงเรียนเขามาแล้วเขาเรียนอ่านหนังสือ
ครับครับ
แล้วก็นำมา บริหารแล้วก็มี ปัญหาเรื่อง นักเรียนนี่ก็ได้แก่ปัญหาที่เขาไม่อยากจะเรียน อยากจะออก ห้องเรียน
ครับ
และก็ปัญหาอีกเขาไม่อยากจะอ่านหนังสือ
ครับ
เออมีปัญหาที่เป็น แต่วิธีทางแก้ไขก็ จะต้องหาสื่อการเรียนการสอนที่ เป็นสิ่งที่แตกต่างกระตุ้นให้นักเรียนที่ได้ มีความอยากจะเรียนอยากจะคืออยากจะคือ หมายถึงว่าสื่อการเรียนการสอนรูปภาพชัดหรือเดินได้
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็สิ่ง ตีพิมพ์ทั้งหลายต่างๆที่มีรูป แบบแบบแนวที่ทำให้เขาเกิดความกระตุ้น
ครับ
และก็อีกอย่างหนึ่งก็ คือต้องใช้ อินเทอร์เน็ต
ครับ
รูปภาพเป็นอินเทอร์เน็ต สื่อการศึกษาใน ใน ปัจจุบันนี้ก็ต้องอาศัยคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตเพื่อให้เขาได้ใช้
ครับ
เพื่อให้เขาจะเกิดมีความกระตุ้น
ครับ
เกิดขึ้นแล้วก็มีการสอน ธรรมะปริยัติธรรม เพื่อให้เขามีสมาธิ
ครับ
และก็ให้เขามี การศึกษา อยากจะให้มีความคิดความ อ่านที่เป็นประโยชน์เกิดขึ้นแก่พวกเขาบ้าง
ครับ
ในการสอนการเรียนนั้นก็ต้องอาศัยธรรมะมาประกอบเพื่อให้เขา มีคุณธรรมความรู้คู่คุณธรรมไปด้วย
โอ้โหถือว่าพระคุณเจ้าได้ใช้วิธีและการแนวทางและได้หลายรูปแบบถือว่าเป็นการให้โอกาสสำหรับเด็กนักเรียนคนอื่นๆที่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาของพระคุณเจ้านี่ใช้ทั้งสื่อเทคโนโลยีแล้วก็หลักธรรมมาปฏิบัติเพื่อที่จะให้นักเรียนนี้มีความสนใจในด้านการเรียนเพิ่มมากขึ้นอีกครับผมครับเอ่อพระคุณเจ้ามีแนวทางการพัฒนาโรงเรียนวัดหรือสถานที่องค์กรของพระคุณเจ้ายังไงให้เป็นที่พึงพอใจกับชุมชนครับ
จะเลย การบริหารโรงเรียนที่อาตมาใช้หลักการบริหารแบบโรงเรียนเป็นหลัก
ครับ
หมายถึงว่ายึดการกระจายอำนาจ ยึดหลักการมีส่วนร่วมและก็หลักการคืนอำนาจจากการศึกษาให้แก่ชุมชน
ครับ
แล้วก็ หลักการบริหารตนเองหลักการตรวจสอบและถ่วงดุลได้
ครับ ครับ
เพื่อว่าในก็มีการ แบบบูรณาการให้ครูทั้งหลายที่ได้ อยู่ร่วมกันให้ ศึกษาหารือและก็มีการส่วนร่วมช่วยกันทุกท่านทุกคนในที่เป็นบุคลากรเพื่อหาทางออกให้แก่โรงเรียน
ครับ ครับ
จากหลักการที่ดังกล่าวที่ทำให้อาตมาก็มีความเชื่อมั่นว่าโรงเรียนของเรา
ครับ
ได้ผลสำเร็จมา มากพอสมควร เพราะฉะนั้นจึงเป็นการบริหารที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพและผล
ครับพระคุณเจ้าได้ใช้หลักการใช้ บริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานมาบริหารให้ชุมชนพึงพอใจในระดับนี้นะครับสุดท้ายผมอยากให้พระคุณเจ้า แนะนำ แนวปฏิบัติหรือว่าเป็นข้อคิดแนวทางในการปฏิบัติงานให้ประสบความสำเร็จที่พระคุณเจ้าได้ใช้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ถ้าไปใช้หลักการบริหาร ตามทฤษฎีของ จากที่อาตมาได้บริหารมา ได้
ครับ ครับ
เพราะว่าหลักการนี้เป็นหลักการที่ ทั่วโลกเขา ร่วมกันใช้ร่วมกันปฏิบัติ
ครับ
และประเทศไทยเราก็นำหลักการมาปฏิบัติในหลักการในทฤษฎีนี้ถือว่าได้ผลสำเร็จเป็นอย่างมาก
ครับครับ ครับครับอ๋อนี่พระคุณเจ้าขนาดว่าบริหารทั้งโรงเรียนบริหารทั้งวัดยังนำนำนำหลักการทฤษฎีของโพสต์ขอบมาใช้ซึ่งสามารถให้พระคุณเจ้าได้ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ได้เป็นที่ยอมรับของสังคมชุมชนอย่างกว้างขวางครับครับสุดท้ายผมต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าเป็นอย่างสูงครับที่เสียสละเวลาให้เกียรติมาให้ผมสัมภาษณ์ในวันนี้เพื่อจะได้เป็นแนวทางให้ผมได้นำไปศึกษาต่อไปขอกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการครับ